ไปต่อกันด้วยเรื่องของงานบุญใหญ่ที่ยังคงดำเนินกิจกรรมกันอยู่นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพุทธศาสนิกชนจำนวนมากไปร่วมพิธีตักบาตรใหญ่ฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีที่บริเวณวงเวียนโอเดียนเยาวราชครับ นายยงยุทธวิชัยดิษฐ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน สามหมื่น รูปในพิธีฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีสมเด็จพระมหาวีรวงศ์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชกรรมการมหาเถรสมาคมและเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ที่บริเวณวงเวียนโอเดียนถนนเยาวราชและถนนเจริญกรุงโดยมีพุทธศาสนิกชนพร้อมใจกันแต่งชุดขาวนำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มมาร่วมทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมาก สำหรับพิธีนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการตักบาตรพระหนึ่งล้านรูปใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยนะครับเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยจะนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้ไปช่วยเหลือคณะสงฆ์ สองร้อยแปดสิบหก วัดและพุทธบริษัทใน สี่ จังหวัดชายแดนใต้คือสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอีกทั้งยังถือเป็นมหากุศลถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อขอให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและให้ประเทศชาติมีความสามัคคีสงบสุขสำหรับพิธีตักบาตรครั้งต่อไปจะจัดขึ้นในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ถนนลาดย่าวงเวียนใหญ่โดยจะมีพระสงฆ์มารับบาตร สองหมื่นสองพันหกร้อย รูป